ใช่ว่าไงคะ
ตั้งแต่ปิดเทอมอะเราไม่ค่อยได้ไปไหนกันเลยอะไปเที่ยวไหม
อืมก็คุณอยากไปไหนเลยเหรอ
เราอยากไปทะเลอะช่วงนี้อากาศมันกำลังดีด้วย
แต่เรารู้สึกว่าอยากไปตั้งแคมป์มากกว่าน่าตื่นเต้นกว่าเยอะเลย
แคมป์เหรอ
อืม
เราว่ามันอันตรายไปไหมอะไหนจะสัตว์มีพิษไหนจะยุงอีก
เอาเลยนะคุณแต่ถ้าเราเตรียมตัวกันไปดีอ่ะก็คงไม่มีอุปสรรคอะไรหรอก
อืมงั้นชวนเพื่อนไปด้วยนะไปเยอะๆจะได้สนุกดี
นี่คุณโอเคจริงๆปะเนี่ย
อืม
ถ้างั้นเราชวนปีเตอร์กับแอนไปด้วยนะ
อืม
โย่ what's up เป็นไงบ้าง ตั้งแต่ปิดเทอมไม่เจอกันนาน
เออก็ดีแล้วเป็นไงอะ
เออ สบายดี กูกับลิสมีแผนว่า เราจะไปตั้งแคมป์กันอะ ในป่าสัก2-3 คืนมึงสนใจปะ
เฮ้ยจริงดิในป่าเลยเหรอ
เออในป่าจริงๆนี่แหละ
เฮ้ยเชี่ยดีว่ะกูอยากไปพอดีเลย
ดีเหรอ ได้ไหมโอเคว่างพอดีใช่ปะ
เออกูว่าง
เยี่ยมเลย
เฮ้ยงั้นกูพาแอนไปด้วยดิ
โอเคได้งั้นชวนแอนมาด้วยเลย
เฮ้ยได้เลยโอเค
แจ๋ว อีก1 อาทิตย์เจอกัน
ได้
See you bro
เฮ้ย see you bye
อุ้ยวัว
โอ้
โอเค ถึงสักที นี่ของลิส
โอ้ย
เหม็นอะ
โอ้ยแล้วขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
โอ้ยก็ของมันจำเป็นน่ะ
โอ้ย
นี่เอาไปคนละอันกัน
เออจอดรถไว้ตรงเนี้ยมันจะปลอดภัยแน่หรอ
สบายหายห่วงแถวนี้ไม่มีใครมาหรอก
ดูข่าวนี้ดิ เนี่ยข่าวหลงป่าเราไม่อยากมาเลยตอนแรกเราบอกลีแล้วนะว่าเราจะไปทะเลแล้วก็พามาตั้งแคมป์ในป่าทำไมก็ไม่รู้
นั่นสิแต่ว่าพวกผู้ชายมันชวนมาว่าจะมาดูอะไรมันก็ไม่รู้ในป่า
จริงอันตรายก็อันตรายไม่รู้จะเจออะไรบ้าง
บางทีอาจจะมีงูโผล่มาก็ได้
มันล้มเลย
นึกถึงตอนไปเขาใหญ่เลยว่ะแต่ตอนนั้นมึงเละกว่านี้เยอะเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งบ่นช่วยกูก่อน อย่าให้มึงเป็นแบบกูบ้างนะ กูจะไม่ไว้หน้ามึงเลย โอ้ เจ็บหลังใช่ไหม
เฮ้ยพวกเรา ดูตรงนี้ดิ ตื่นเต้นวู้
โอ๊ยอย่าเล่นดิอันตราย
หยอกเล่นหยอกเล่นเดินมายังไงก็ปลอดภัยอ่ะ
นิดเดียว
อะไรก็ไม่รู้น่ากลัว
นิดเดียวเอง
โอ๊ยไม่สนุกนะเว้ย
อย่าแกล้งลิศดิ
เราจะถึงแล้วนะ
โคตรสูง
นี่แหละเวลาที่กูรอคอยมานาน
ลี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 
กวนตีนไอ้ห่า
ไอ้เนี่ยกูไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้โอ้โหโคตรได้ feel อ่ะแม่ง
แฟนกูหมักกะดิ
โอ้ยสุดยอดว่ะเนี่ยไปทำร้านส้มตำไหม
คนละเรื่องเดียวกัน
จริงๆแล้วว่ามาเที่ยวที่นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ
ก็สนุกดีนะแต่ว่าจริงๆก็ยังอยากไปทะเลอยู่เลยอะ
โอ้โหเฮ้ยไปทะเลอะไร อยู่เนี่ยได้ feel มากกว่าเยอะเลย
ก็โอเค
ใช่ป่ะลี
เออดิวะ ไม่งั้นจะชวนมาทำไม
เฮ้ย แหมได้เป็นความดีความชอบเลยนะ โอ้เฮ้ยพวกมึงกูว่านะ เนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ยกูว่าเราควรที่จะแบบเล่าเรื่องนั้นไหม
อุ้ยไม่เอาไม่อยากฟัง
กูเลย กูมีเว้ยกูได้ยินเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งมาเว้ย เขาว่ากันว่ามีคนก็เคยมาตั้งแคมป์ในป่าแบบนี้เหมือนกันนี่แหละ และหลังจากนั้นน่ะในป่านั้นน่ะมันก็มีเสียงแปลกๆ เหมือนเป็นเสียงพวกสัตว์อะ แล้วทุกครั้งที่มีเสียงแปลกๆของสัตว์นั้นนะเว้ย
เสียงอะไรวะ
มันก็เริ่มจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
เฮ้ยพอพอพอกูไม่อยากฟังแล้ว
อ้าวอะไรวะกำลังจะถึงท่อนฮุกเลย
คุณได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
นั่นดิเสียงอะไรอ่ะ ดิ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ อะไรของมึง
แม่งกูเห็นอะไรข้างนอกไม่รู้ไอ้สัตว์เหี้ยแม่ง เหี้ย อยู่แม่ง
มันคืออะไรมึงแตกตื่นอะไรเนี่ย
มึงใจเย็นๆนี้
มึงออกมาดู ไอ้เหี้ย นี่แม่ง กูเห็นเหี้ยอะไรเนี่ย ใครมาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ไม้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
อะไรเต็มไปหมดเลยวะ
เฮ้ยใครเล่นอะไรกูไม่ตลกนะเว้ย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้มันต้องเก็บอย่างนี้มันต้องเอากล้องอย่างนี้มันต้องกล้อง
หยิบกล้องมาถ่ายดิ
อย่างนี้มันต้องกล้องเลย
อะไร
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ขอไฟหน่อย เชี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงหยุดถ่ายดิมึงไม่ตลก
เฮ้ยนิดเดียวเอาทำไมอ่ะมันนิดเดียวเอง
นั่นดิวะไอ้เชี่ยใครเล่นอะไรแปลกๆวะเนี่ย
เฮ้ยมึง อย่าถ่าย
นี่มันเลี้ยงตัวเล็กตัวน้อยอยู่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงเลิกถ่ายสักทีได้ไหมเนี่ย
เหี้ยอะไรอ่ะไอ้ที่เสียงดังกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะตุ๊กตาเหี้ยนี้ใช่ไหม
โห
ตุ๊กตาโง่ๆเนี้ยนะทำให้กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะเสียงของพวกมึงอ่ะ
แอน เฮ้ยเรารวยนะเว้ยถ้าทำอ่ะถ่ายสักนิดหนึ่งอ่ะ
วะเนี่ยดูดิแม่งมีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่เหี้ยแม่งต้นอื่นไม่มีปะวะ
โอ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ย
อย่าปัญญาอ่อนได้ปะ
เฮ้ยแม่ง ช่างมันเถอะ เนี่ย งั้นเดี๋ยวกูไปหาฟืนก่อนแล้วกันนะ
เออ
แม่งเดี๋ยวก็จะหมดแล้วด้วยกูจะไปทำธุระของกูด้วยไปละ
เอาเถอะ ไปดีมาดีนะมึง
เออเจอกันเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว โอ้ย ฮัลโหล ใครอะ ลีเหรอ เชี่ยไม่ตลกนะเว้ย เชี่ยเล่นอะไรอะ เชี่ย เฮ้ยกูไม่ตลกเฮ้ย